หนึ่งสอง สวัสดีครับ ร้าน ดี ที Computer นะครับ วันนี้ที่ร้านจะมีเมาส์มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อเมาส์ที่ ใครหลาย ๆ คนฝันถึงนะ แล้วก็ พี่มาร์ทเองยังฝันถึงเลยนะครับ เมาส์ตัวนี้อ่าเปิดมาแล้ว ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้าใครไม่ นึกไม่ออกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ตัวนี้ไม่รู้มองเห็นชัดไหม เป็น Razer รุ่น Ouroboros นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่ เอ่อเรียกว่าได้สเปคเรียกว่าจัดเต็มเลยก็ได้ คือเป็นเมาส์ wireless gaming นะครับ ที่ polling rate เนี่ยหนึ่ง millisec นะครับ แล้วก็เอ่อ เป็นเซนเซอร์เนี่ยเป็น สี่จี เซนเซอร์นะครับ พันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็ panel ปุ่มต่างๆเนี่ย เปลี่ยนสลับได้หมดตามที่ต้องการเลยนะครับ โอเคจะมาขอแกะกล่องดูเลยนะครับ เริ่มต้นก็เป็นตัวนี้ pull to open นะครับ ขนาดฟอนต์ยังเขียนสวยเลยเห็นไหม แกะฟืด นะครับ จุดหนึ่ง จุดที่สอง ก็เป็นตรงนี้ pull to open นะครับ ฟืด โอเค คราวนี้เราก็มาเปิดกล่องกันนะครับ ยกออกมา แพ็กเกจค่อนข้างแน่นหนามากนะครับ แล้วก็ เรื่องจากเมาส์มันแพงนะ <laughs> ขอค่อยๆแกะเบาๆเบาๆ เบาๆ แล้วก็กล่องเนี่ยเอาไว้ โชว์วางโชว์ได้เลยนะ คือแบบว่างานมันเยอะมากๆเลย เล่นเสร็จเอามาวางโชว์ยังได้เลย นะครับ ขอแกะเบาๆก่อน อ่าฮะ ตัวนี้ก็จะ อืม ทีละนิดทีละนิด เอ้ย อ่าฮะ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกของต่างๆนะครับ โอเค ตัวเมาส์จะขอพักไว้ก่อน มาดูก่อนว่าข้างในของมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เปิดออกมา อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสายนะครับ แล้วเป็นตัวแผงประกบข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ปรับรูปร่างของเมาส์ได้ตามความชอบนะครับ แล้วมีฐานให้หนึ่งก้อน ซึ่งนี้เป็นฐานชาร์จนะครับ เอ่อ สองพันห้าร้อย มิลลิแอม ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายนะครับ เป็นสาย เอ่อสำหรับชาร์จอ๋อตัวนี้เป็นสายสำหรับถ้าเกิดเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นได้สองอย่างเลย คือทั้งสายและทั้งไร้สายนะครับ สายเนี่ยเราก็สามารถเสียบอย่างนี้ใช้ได้เลย นะครับ โอเค มาดูต่อกัน ด้านล่างมีอะไรบ้าง นะครับ ตรงนี้แกะออกมา แน่นอนก็จะบอกว่ายินดีด้วยครับ คุณใช้ Razer แล้วคุณจะ ไม่มีทางไปใช้อย่างอื่นได้เลย นะครับ แล้วก็เอ่อเยสองก็คือพูดถึงตัว Synapse สอง Synapse สองเนี่ยจะเป็นตัวที่เอ่อ setting ค่าต่างๆ เมาส์คีย์บอร์ดทุกอย่างของ Razer ผ่านระบบบนด้วยใช้โปรแกรมตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องต่างๆนะครับ ครับผม โอเค เนี่ยเป็นเรื่องคู่มือ นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นรายละเอียดของสินค้านะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค ข้ามมา มีสติ๊กเกอร์ให้สองแผ่นนะครับ โอเค คราวนี้มาดูที่ตัวเมาส์กันนะครับ ตัวเมาส์ก็ต้อง เอ่อ เดี๋ยวจะค่อยๆขยับนิดนึงนะครับ อ่าฮะ ขออนุญาตแกะนิดนึง เอยมันจะค่อนข้างแน่นหนานิดนะครับ อ้อ มันจะมีตัวนี้อีกทีหนึ่ง ตายละ เนี่ยครับ ดึงนี่ทีหนึ่ง ฟึบ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ดึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดออกนะครับ ฟึบ เสร็จแล้วก็ยกมา โอเค เราจะได้เจอกับตัวเมาส์ของเรานะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่า ปรับโฟกัสหน่อยไหม อ่า อ่าฮะ โอเค คราวนี้มาลองดูกันนะครับ ที่การแกะก็คือค่อยๆ ค่อยๆเปิดออกมา โอเค ต้องกดตรงนี้ออกไปนะครับ โอเค แล้วเมาส์ก็จะดันออกมานะครับ นะครับ หน้าตาเมาส์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวล็อกต่างๆนะครับ เซนเซอร์นะครับ เห็นว่าเซนเซอร์มันแบบว่า ไม่ได้มีไม่ได้ธรรมดานะครับ ตัวด้านในเนี่ยมันจะมีตัวเป็นแท่นวางนะครับ แท่นวางซึ่งมันจะชาร์จตัวเมาส์นะครับ กับตัวนี้แล้วเราก็สาย ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้ากับคอม มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นแสงสะท้อนไหม
โอเคโอเคได้อยู่
มุมนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เนี่ยตรงเนี้ยเราจะเอา ยู เอส บี เสียบเข้าไปกับมันนะครับ แล้วก็เวลาเราเมาส์แปะตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการชาร์จไปในตัวเลย เอ่อ ไม่แกะนะ เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน เดี๋ยวตัวนี้ก่อน นี่ก็จะเห็นว่าตัวเมาส์เนี่ยเราสามารถ customize ได้หลายอย่างมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครชอบขอบด้านกว้างข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่า ซึ่งตัวนี้อ๋อไม่ใช่ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบเมาส์ที่เป็นขอบด้านกว้างกับแคบเนี่ย เราสามารถปรับได้นะครับ จะเห็นว่า เห็นไหมครับ ตัวนี้มันสามารถปรับได้ ซึ่งมัน config ได้เลย ง่ายๆเลย เป็นแบบแม่เหล็ก แล้วก็แม่เหล็กค่อนข้างแน่นนะครับ เนี่ย เหมือนตัวเนี้ย ใครชอบยังไงก็ปรับได้หมดนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของเมาส์เลย แล้วก็ปุ่มเปิดเนี่ยทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับไหมครับ นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว เมาส์มันเทพมากๆ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บของร้านแล้วกัน ขอบคุณมากครับ